พงศาวดารโยนกบันทึกว่าพระเมืองแก้วเจ้าเมืองเชียงใหม่ สร้างพระพุทธรูปองค์ใหม่เพื่อให้คณะสงฆ์ล้านนาต่างนิกายได้สร้างความสมานฉันท์ระหว่างทำพิธีกรรม เมื่อสร้างเสร็จก็จะนำไปประดิษฐานที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหารแต่ด้วยองค์พระมีขนาดใหญ่มากยากต่อการเคลื่อนย้ายเข้าเมืองจึงสร้างพระวิหารใกล้กับวัดบุปผารามหรือวัดสวนดอกให้เป็นที่ประดิษฐานและถวายพระนามว่าพระเจ้าสิริทรงธรรมจักรพรรดิราช เล่ากันว่าพระองค์นี้หล่อด้วยสำริดหนักถึงเก้าตื้อหรือ เก้าพัน กิโลกรัมจึงเรียกกันว่าพระเจ้าเก้าตื้อหมายถึงพระพุทธรูปองค์ใหญ่ พระเจ้าเก้าตื้อสร้างด้วยแรงอธิษฐานของผู้มีใจทรงคุณธรรม จึงเป็นพระศักดิ์สิทธิ์มาแต่โบราณกาล เมื่อกราบสักการะจะนำสิริมงคลมาสู่ชีวิต กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย